ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
สวัสดีค่ะ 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 ทานให้อร่อยนะคะ ปลาแซลมอนทานงานเหรอคะเจ๊
ปลาแซลมอนเนี่ยมันก็จะมาเป็นตัวแล้วก็จะเอามาแล่แล่เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวหนังออกหลังจากนั้นเราก็จะไปแช่ถังน้ำแข็งซึ่งการจัดเก็บรักษาเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าหากเราเก็บรักษาเป็นสิ่งที่ดีแล้วปลาเราจะสดและลูกค้าก็จะทานปลาที่อร่อยและหวานด้วย
แล้วอย่างกุ้งล่ะคะ
ส่วนกุ้งเนี้ยเราก็ต้องดูจากว่าเป็นกุ้งก๊กฮักกุ้งขาวไหม ไซส์ก็อยู่ประมาณ 50-60 ตัวต่อโล ที่เหมาะในการตำส้มตำหลังจากนั้นเราก็มาผ่านกรรมวิธีในการล้างเพื่อทำกุ้งเด้ง ก็จะใส่พวกแป้งมัน พวกเกลือต่างๆ หลังจากนั้นเราก็ไปแช่ฟรีซอัดถังน้ำแข็ง เป็นการเก็บรักษากุ้งที่มีคุณภาพเชียวแหละ
มาแล้วก็เหรอเจ๊
บอกเลยนะมะละกอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของร้านเราเลย เพราะร้านของเราขายส้มตำมะละกอเนี่ยต้องเลือกพันธุ์ดำเนินมะละกอสองแถว หลังจากนั้นเราต้องเอามาล้างน้ำประมาณ 3-5 น้ำและก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชู หลังจากนั้นเราก็สับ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 ห้ามขูดนะ แล้วก็มาอัดในถังน้ำแข็ง หลังจากนั้นเราก็ไปตำส้มตำสูตรทางร้านเราเลย
แล้วอย่างหอยแครงกับปูม้าเหมือนกันไหมจ๊ะเจ๊
หอยแครงเนี่ยกับปูม้าเนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าหอยแครงเนี่ยมันไม่สามารถเก็บรักษาได้นานได้ฉะนั้นแล้วเราควรจะซื้อมาวันต่อวันแล้วก็ล้างหลังจากนั้นเอาไปลวกเขาเรียกว่าลวก3วิหรือ10วิก็ได้ให้มันเป็นแบบดิบๆกึ่งดิบกึ่งสุกส่วนปูม้าเนี่ยเราจะต้องเอามาล้างด้วยแป้งมันน้ำส้มสายชูหลังจากนั้นเราก็เอาไปอัดในช่องฟรีซนั่นก็คือตู้ไอติม ก่อนที่จะเอามาตำเราก็ต้องเอามาแช่น้ำก่อนแค่เนี้ยเราก็จะได้ปูม้าสดๆแบบยั่วๆจ้า
หนูว่าแล้วทำไมร้านเจ๊ถึงอร่อยก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
จริงๆแล้วอ่ะร้านของเราเนี่ยคัดเลือกวัตถุดิบเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าผู้บริโภคมาแล้วจะประทับใจและก็หวนกลับมาทานร้านเราอีกนี่คือจุดแข็งของร้านเราที่ทำให้ร้านของเราขายดีและโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้ไงชอเดะ
เธออยากกินตำปูม้าไหมล่ะ
อย่าสิเจ๊
ต้องให้เจ๊ตำดูแซ่บๆยั่วๆจ้า
อร่อยที่สุดสมคำร่ำลือแรดแรดค่ะแรดแรด
ตอนนี้ได้เลยไหมเจ๊
ใช่
ไปไปกินส้มตำกันเลยดีกว่า
ปูม้าเท่านั้น
ได้เจ๊
พอเด้เดี๋ยวเจ๊จะล้างจานแล้วก็เก็บจานเช็ดจาน ส่วนเธอก็มีหน้าที่ล้างช้อนล้างส้อมไปแล้วกันนะ
ได้จ้ะเจ๊
ดีมากต้องช่วยกันทำมาหากินแบบนี้สิ เจ๊ตอกแตกจะได้เพิ่มเงินเดือนให้เราสองคน
เจ๊เชฟไปถึงไหนแล้ว
สามจาน
รีบๆเลยเจ๊จะได้เข้าไปช่วยงานในครัวเขา
อยากกินส้มตำปูม้าก็บอกมา
เจ๊นี่รู้ทันหนูตลอดเลย
เกียรติและความสำเร็จเกิดจากผลการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตัวของแต่ละคนที่สามารถปฏิบัติงานในความรับผิดชอบให้ได้ผลสมบูรณ์ตรงตามวัตถุประสงค์และปฏิบัติตัวให้สุจริตเที่ยงตรงพอควรพอดีแก่ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่ พระบรมราโชวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนพระตำหนักจิตรลดารโหฐานวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2531